มาหยังอยู่นี่ ขึ้นไปหยัง
ยามไหนยามไหนสิมีดนตรีจักบาทได้ข่อยอยากเต้นข่อยอยากเต้น
ไปเต้นพุ่นน่ะสังกะสีพุ่นน่ะ
บ่สังกะสีมีแต่ขี้ตม
โอ้ย
รู้จักบ่เป็นหยังก็มีขี้ตม
เป็นยังไงมีกี่ตม
วัยรุ่นเหี่ยวใส่เบิดแล้ว
โอ้
ข่อยอยากเต้นหมองนี้สิมาปัวผีฟ้าบ่อีพอ
โอ้ย โอ้ยเนาะ
อ่อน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 นี่จะตายบ่ได้ข่อยอยากเต้นข่อยอยากเต้นอยากเต้นอยากเต้นอยาก
โอ้ย มาแต่บ้านไหน
ฮะ
เจ้ามาแต่บ้านไหน
พูดแล้วบึงงามพูดแล้ว
บ้านไหนก็
บึงงาม
บึงงาม
เออต้องการหยังล่ะครับ
โอ้ยก็บ่ต้องการหยังหรอกครับเจ้าจะว่านักเลงหลายครับ คือใส่สูทแนวนี้เขาเอิ้นชุดหยังเนี่ย
เขาเอิ้นเดฟครับ
ทรงน้อยเสียน้อยเนี่ยเอิ้นเด็บ
ครับคันขาบานสิว่าเป็นจังซี่นะ
โอ้ยเนาะ
โอ้นี่เขาเรียกเดฟมาให้ยาย
โอ้เด็บเด็บ
ครับครับ
ถามดูจังนี้จะลุกมา
เอา
เด็บ
นาย
ถามมา
บึงงาม
เอ้ย
อ่ะ พี่น้องเบิ่งไก่สิตีกันแล้ว
มันไม่ใช่ไก่ตีตีกันยายจะถามมัน
กูเห็นโยกเนาะ
ไอ้นาย
อะไร
ไอ้สายเดฟรัดรัดขับขับอย่างนี้นะเวลามึงปวดขี่ปวดเยี่ยวนะมึงทำยังไง
โอ้ปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ไปฉี่ให้มันแล้ว
อืม
ให้สิไปเล่นอ้อมสนามอยู่หัน
โอ้ย
โอ้ยอยากเต้นโอ้ยอยากเต้นอยากเต้น
มันไม่ใช่อย่างนั้นความหมายยายถามนี่คือว่ามึงใส่ขับขับอย่างนี้เวลาปวดขี่ปวดเยี่ยวทำไมมึงแก่ทาน
โอ้
โอ้ยเจ้าสิมายากน้ำหยังข่อยปวดฉี่ปวดเยี่ยวข่อยสิไปสี่คนห้าคนบุญตัว
อ้าวมึงคือจะไปหลายคนแท้
ซอยกันแก้ส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสมมติว่ามือไหนมือนึงกินตำบักขำขี้แตกนี่สิสิแก้ท่านบ่เนี่ย
เอากะส่งตัวนั้นทิมไปเลย
โอ้สลาเลย
รับรองว่ามันบ่มีตัวเดียวดอกในโลกนี่
เด็บ
ครับอยากเต้นก็อยากเต้นอยากเต้น
โอ้
เอาเถอะเตยเถอะเตยเถอะ
โอ้ไปมาที่แห่งที่ที่เด็บเนี่ย
โอ้ยเขามักม่วนเนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าคือสิสั่งถึง
โอ้ยผู้เฒ่ามักตัวแบบเนี่ย
ผู้สาวมีวะ
ผู้สาวก็มักแบบนี้ละส่งบ่ซักน้ำบ่อาบนี่ละ
เด็บโอ้เด็บเด็บบ้านไหนก็
ฮะ
เด็บบ้านไหนก็
กูแล้วบุญอ่ะบึงงามบุญอ่ะ
เออบึงงามเอาก็บังมือ
เขียนใส่ไว้เลย
โอ้
ย่านลงบ้านเจ้าของเนี่ย
อ่ะผู้ถามก็ถามดูดู
เออมีเมียอีดีบ่อย่างนี้
ว้ายสร้างว่าเนาะคนพ่อหน้าผาบ่เผือนได้นี่
เมียหลายบ่
โอ้ยเมียหลาย
กิ๊กกิ๊กกิ๊กมีบ่กิ๊ก
อีกกะเยอะ
เออกิ๊กเยอะ
ลูกนี่ดิห้อยเอาว่ามันป่าครับ
โอ
ไป้ใส่ดิผู้สาวไปชุกหลังไว้ อย่าเฝ้าบ่ท่านพร้อม
เออ เออ
ว่าคือหมอลำเลยหมอลำอย่างงามแต่เทั้งเวทีนี่เหลี่ยมย้ำแยบย้ำแยบอยู่นี่
เออ
แก้สูตรออกที่ล่ะครับ
ไปยังไง
จอยแข็งเงิน หา เนี่ยมาบำรุงนะครับลูกพี่
เออ
เบิ่งที่ล่ะครับไปล้างแป้งออกที่ล่ะครับ
ไปยังอีก
<laughs> แหลกกอดตอด
บ่มีผู้สาว
ว้าสิมีไผมามักนี่ผู้สาวกับบ่มีอืมนี่บ่ปล่อยไฟ โอ้ เอานี่ละแนวหานั่น ฮะ ไปพุ่นบ่
เออ
อ้า บึงงามตัวนี้ อ่ะขอบคุณหลายๆ
เออโอ้โห
ครับผม
โอ้โห
ครับขอบคุณครับ
โอ้คือดีใจเนาะได้เงินได้ทองเนาะ
โอ้ยนี่ละเอาผู้ถือมารอที่แรกบ่ให้ดิ
อืม เออ
ครับผม
โอ้โห
อ่ะขอบคุณหลายๆอีหยังกระซ้ามันต้องเอาเงินมาก่อน
โอ้โหดีใจป่ะครับ
ดีใจครับ
อ๋อดีใจไร
โอ้ย
โอ้ยบ่ต้องห่วงไปใส่มาใส่
ไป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 
สมน้ำหนา
ทุกคนยอมพลาดครับ
นั่น
โอ้ยเอา
โอ้เป็นแต่มีผู้สาวหลายอีหลีอ่ะ
โอ้ ยนี่แล้วมิตร
อ้าข้าซ้ำนี่ก็มีคนเอาเงินให้แล้ว
ว่าว่า
เบิ้งเต้ละครับมาแล้ว
เอากูมาพิธาตประกอบเถอะเนาะแม่เข้าไป
เฮ้ยกูจะลำม้วนๆทำไมมันถอบมาขวนกูแต่ไปลูกแม่
ไปไปไป
ต้องเลยแล้วมั้งเข้าไปเลย
จะพาไปนี่
โอ้ย
นั่น
โอ้ยไปไปไป้
โอ ยยังไปเล่นมันอยู่
เอ้า
ให้ให้เวลาเด็กเขาได้ไปหมอรับไป
พ่อใหญ่ใส่เลย
ฮะ
หน้าที่นี้มันเป็นหน้าที่ของข่อยสีล่ำพี่น้องมันกำลังฟังเนี่ย
เออ กับแมนอยู่กับแมนอยู่ให้ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อย
ฟังกับฟังพูด ผู้เพิ่นฟังเพิ่นก็สินอนหลับแล้วสิมาลำสีพันดอนเอียงอ่อนๆเจ็บอ้ายละอ่อนๆให้กับหู
โอ้ ไปไป ไปไป
เขามาม้วนนะครับบ่แม่นสิมาอ่อนๆ
อ๋อต้องเด็ก
ไปเลยเด็กเข้าไปเลย
เอามาคือเว้าดูแท้ล่ะ
เข้าไป
เอาละเอาละ
คันกูโอ๊ตแล้วมันก็จะโอ้ยเว้ย
ไอ้ คนหลายคนหลายลูกไป
เด็กเด็กที่สามสี่คันแล้วครับมาล่ำเขาลงเลยครับ
มื้อนี้ไทยทำหนังสือเด้อกูโอ๊ต
คันบ่มีผู้ตอกตะปูบอก
เอามันไปหยังก่อนล่ะเฮ้อ
เออเออเฮ้ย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 
เฮ้อ
ยายายา
เฮ้อ มึงตายที่ มึงนั่งลง
ไอ้ดังว่าได้
ไปเอา
ไอ้นี่มันไม่บอกได้เลย อี
เออมึงมาเล่นกับกูที
อืม
กูจักบาทได้ล่ะ ไม่คันกูบ่เว้าถ้าได้เฮงมักย่องวะดิ
อี
กูเป็นหมอลำดีๆมึงสิกูเป็นหมอถอนแขวติ
อี
โอ้
กูสิบอกให้เด้อ
อีอย่าง
มื้อนี้อารมณ์กูบ่ดีคือหน้าตากูเด้อ
โอ้
เดี๋ยว
ไปไปพอแล้วพอแล้วครับแค่เดียว
เห็นว่ากูจ้อยๆกูใส่ก็เป็นได้กู
เอาละเอาละเอา
ง่าย กูจะเอาจักบาท
เอาเนาะ เอาละว่ะ
ลูกกูเสียว
อ๋อ อืม
อันกูบ่ได้เฮ็ดหยังนะ
บึงงามคิดหลาย
โอ้
นักเลงขี้ขลาด
เออละไปไป
ขาเด็ก
ไปไปไป
มึงกูบ่แล้ว เฮ้ยกู ดึกกำปั้นใส่ปากจักบาทซะดอก
เออ เออ
ดึงว่าเรากูจีลบ
กูสั่ง
มันไผมาหั่นน่ะ โอ้ย
เรียนบ่หันซื่อๆหรอวะ
คือโบราณหนีกับไก่คือโบราณหันหันอยู่เนี่ย
เรียนมาได้แล้ว
เป็นยัง
ส่งหัดขาอยู่เนี่ย
โอ้ขี้ไล่ประเดี๋ยวคนบึงงาม ว่ามันสิบ่ย่านคนเว้ย
มันไปไปแล้วมัน มันมาอย่างนี้วะเนี่ย
โอ้
มันมาอีกไว้เนี่ย
เออ
กูลืมเอาเกิบเกิบกูจะตั้งหุ้น หาเว้ย มีขาดหลาย
มึงก็มาไปบุญละย่างอ้อมไปนั่น กับเป็นอะไรที่บ้า
มันสิกันนี่ล่ะมันสิกัน โอ้ย มันไปแล้วล่ะมันไปแล้ว
ไม่แล้วบอก
เอาไปแล้ว เอา
ไม่ไอ้นั่น
โอ้ยไอ้กระยานมาดิ โอ้ย โอ้ยให้กระมาแล้วไหมเนี่ย
ไอ้แล้วดิมันพอฟังอยู่เนี่ยล่ะ
โอ้ย โอ้ย มันจิตใจขาดเลยเศร้าเถอะ
น้ำนี่ยังออกดากเลยมัน
มันเมื่อตี
คอยขี้แตก
โอ้ โอ้ถ้าบ้านบึงงามแม่ญาติขี้แตกเลย
ไม่ผ่าเช็ด
นั่นนั่น นั่น
นี่ขี้จะมาส่งเนี่ย
เศร้าเถอะ โอ้ย
ไปมาที่เศร้าแล้วเนี่ยวันนี้จะจากอีก
เพิ่นเอาเงินมาให้หั่นน่ะ
ได้ล่ะ
โอ้ย กินเหล้ามาดิเดี๋ยวนี้
ยังก็
กินเหล้าเมามากบ่เนี่ย
มาพี่จังเมา
โอ้ย มาเที่ยวการเที่ยวงานจะติกินเหล้ากินยาปาโทษขี้โพไหม มาเที่ยวการเที่ยวงานจะกินเหล้ากินยามัน ระงับสติอารมณ์บ่ได้
ไหวมามวนเนี่ย
อืมมากับมามวนอย่างเดียว
เราไม่ได้มาหาเรื่องหาเราเลย
ยาเสพติดเป็นยังไง
ยาเสพติดของกับพวกไก่มันดอก
อืม
นั่นเอามาก็ไปห่างๆไป
อืม มันต้องแนวนั้น
แต่บ่สนใจหรอกนะ
อย่าไปมั่วสุมยาเสพติดเป็นวัยรุ่น อืมไปใส่มาใส่มันต้องมีหมู่มีพวกแหม่
นี่
ที่เราได้ให้ที่ละ
มูไว้บ้านโคกโพ่มันไปใช้
หมู่มันกูพ่อเจ้
บ้าน ห่วย ห่วย
โอ้เป็นไผล่ะ
ว้ายหมูข่อยตัวเนี่ย นี่เราหมูกันน่ะ
คืออยู่
ไปเที่ยวใส่ขาดมาได้เลยเนี่ย
หมอเนี่ย
มา เฮ้ บ้า เฮ้ บ้า มาพี่มาพี่ เอามาพี่มาพี่ จะไปยืนอยู่ห่าง เขาสิว่าลิงทน
อืม
ไผไม่อยู่กล้าว่ากูเดียวนี่
อืม
ฮะ
ปาด
มีหยังมีหยังมีหยังคือโว้ยไหวกับโบกเวก
อุ้ย บักหมอลำมันจะตีเฮ้าแม่หมอ
มันไปใส่บอกกูดู
แล่นเข้าไปนั่นแล้วก็แล่นออกมาดีไปเอาเกือบอยู่หันพอดา
มันมันมาเสียยังเขาอยู่เนี่ย
โอ้ กูที่แลนเนี่ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมูมูเจ้าอยู่บ้านไหนก่อน
มูอยู่โกโก้
คือแล้วอยู่บ้านโกโก้ดิคือแล้ว
อย่านะ กูหูจักก็ได้ว่าสัวติว่ากู
ป้ายังอยู่เนี่ย
ว่ากูคือลิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
บ่อันนี้มันยังตลอดเนี่ย
อย่าบายโอ้ยโอ้ยอย่าบาย
ฮะ มันยังวะเนี่ย
มันฮ้อน
มันคือสิฮ้อน
กีตาร์ไฟ
โอ้ย มู่กันดิเนี่ย
มู่กันครับ
เชี่ยวกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่
โอ้ย โอ้ยบ่อายปากอายข้อจะบอกเอิ้นเซียวเต็มปากเต็มคำเด้อบุ้ย
เอาเป็นหยัง
เซียวกับเซียวแต่หน้าเวทีเด้อหลังเวทีไม่ต้องนะ
เอา ว่าบ่ได้ซะบ่
มันคนละรุ่นมันคนละรุ่นอายุบ่ใกล้กันเลยรุ่นพ่อรุ่นลูกเนาะ
โอ้ยเนาะ
เจ้าอายุหลายปานใด
ว้าย ลื่นเลขออกมือนี่แต้มหนึ่งทนตัว
เลขออกตัวไหนอยู่เลย
เอาห้าหกกันเด้
โอ้หก
ซ้ำซ้ำบอกงวดก้อนนั่นล่ะ
อายุเจ้า
เออออกวนอยู่ในตัวควายนี่ละเรานึกกับพ่อสอเกิด
เออ เออ
ว่าหันกับสองเก้าบอกงวดก้อน
เออเอางวดก้อนเก้าสองเพราะว่ารุ่นมาเด็กก็สองเก้าเพราะ
เออเก้า เออสองเก้า
พ่อสอเกิดเจ้า
พ่อสอเกิดควาย
เอองวดหน้าพี่น้องจำไว้เด้อ ออกมือเกิด <laughs> ออกมือตาย
<laughs> เอาเมื่อกันแล้ว
หมู่กันที่
หมู่กันครับ
เอากระแต่งตัวนั่นนี่เป็นหมู่กันเลย
ครับบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าบ่ว่าจังไดบ่ว่าเฒ่าบ่ว่าหนุ่มนะขันแต่งแบบนี้เป็นหมู่กันได้
เออ เออ โอ้เดฟเนี่ย
หมูเด็บ
ครับ
เดฟนี่มีแตะมวนก็มวน
หมูเด็บ
นี่ตะมวนครับ
ไปก็ต้องย้อน
ครับ
ยืนอยู่ซื่ออยู่บ่เป็น
บ่แล้ว
อยู่นี่สมมติ
แม่แต่แม่แต่เอาไปดำหน้าแกนไว้
น้ำแกงนี่ในดำน้ำแกง
ดำหน้าแกนนี่มองกูยืนนี่รับรองว่าบ่ได้ดำมันหนีบ่ลง
<laughs> เอ๊ะสมมติว่าเด็กเขาจะไปตลาด
ไปตลาด
อืมพี่น้องดูครับเด็กเขาจะไปตลาดแล้วครับ โอ้โห ย่างไปแนวนี้เลยบัดนี้ โอ้หมาคือจะบ่กล้ากัดเนาะ
แม่ข้าแม่ข้า แม่ข้าแม่นบ่ แม่ข้า ขายยังเนาะ ขายปลาคอแม่นบ่
อืมครับก็
ต่อเธอได้น้องปลาคอ คือบ่ติดราคาใส่ข้างโตบังนะ
อืม
แม่ข้าเอ้ย ถามซื้อดอกว่าซื้อ
ว่าสปอร์ตเลย
เอาเขาหยอกเลยค่ะ
โอ้เดฟนี่มักม่วน
มักม่วน
หยอกแม่กระทั่งแม่ค้า
ครับ
เออเอาเอาเอาเดฟผู้นี้